เผยโฉมแล้วกับสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารที่ถูกเก็บเป็นความลับของลาวในปี 2025 ข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ให้กับทั้งภูมิภาคอาเซียน หลายปีที่ผ่านมาลาวถือเป็นประเทศที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในด้านเทคโนโลยีการทหารมากนัก ส่วนใหญ่ยังคงพึ่งพาอาวุธนำเข้าจากประเทศมหาอำนาจ แต่ล่าสุดการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ที่ไม่เคยมีการเปิดเผยมาก่อนนี้กลับกลายเป็นการแสดงศักยภาพที่พลิกมุมมองของหลายประเทศในภูมิภาคทันที สิ่งที่ถูกนำเสนอออกมานั้นไม่ใช่เพียงอาวุธทั่วไป แต่เป็นระบบที่ผสานเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยทางด้านปัญญาประดิษฐ์ ระบบไร้คนขับและอาวุธแม่นยำสูงเข้าด้วยกัน การพัฒนาของลาวครั้งนี้มีรายงานว่ามาจากความร่วมมือกับหลายประเทศนอกภูมิภาค โดยเฉพาะในเอเชียกลางและตะวันออกกลางทำให้ลาวได้รับองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดอย่างไม่น่าเชื่อ ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาเพียงเพื่อการป้องกันประเทศ แต่ยังมีในทางการเมืองและยุทธศาสตร์ที่สะเทือนทั้งภูมิภาคอาเซียน หลายฝ่ายกังวลว่าการที่ลาวซึ่งเป็นประเทศขนาดเล็ก แต่กลับมีเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้ากว่าที่คาดการณ์อาจทำให้สมดุลทางทหารของภูมิภาคเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต หนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกเปิดเผยคือระบบโดรนทางยุทธวิธีรุ่นใหม่ที่สามารถบินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายโดยอัตโนมัติและโจมตีด้วยความแม่นยำสูง ข้อมูลระบุว่าสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลกว่า100 กิโลเมตร โดยใช้การควบคุมผ่านดาวเทียมที่ลาวพัฒนาขึ้นเองร่วมกับพันธมิตร เทคโนโลยีลักษณะนี้ถือว่าเกินความคาดหมายของผู้เชี่ยวชาญ เพราะเดิมทีเชื่อกันว่าลาวไม่น่าจะมีความสามารถในการพัฒนาระบบซับซ้อนเช่นนี้ได้ นอกจากนั้นยังมีการพูดถึงยานพาหนะหุ้มเกราะต้นแบบที่ใช้ระบบไฟฟ้าผสมไฮบริด ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้เงียบ ลดโอกาสการตรวจจับและยังประหยัดพลังงานกว่ารถถังทั่วไป มีรายงานว่ายานพาหนะรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ทนต่อการโจมตีด้วยจรวดต่อต้านรถถัง และยังติดตั้งปืนกลอัตโนมัติที่สามารถทำงานร่วมกับระบบตรวจจับเป้าหมายด้วย AI ยานพาหนะดังกล่าวถูกระบุว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการปฏิวัติด้านการทหารของลาว แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในมุมของอาวุธใหม่ แต่ยังอยู่ที่ท่าทีของลาวที่แสดงออกถึงความตั้งใจที่จะยกระดับกองทัพเข้าสู่มาตรฐานใหม่ การประกาศความสำเร็จครั้งนี้ยังถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนว่าลาวพร้อมจะก้าวสู่การเป็นผู้เล่นที่ไม่ควรถูกมองข้ามในด้านความมั่นคง หลายประเทศเริ่มหันมาพิจารณาว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้สมดุลของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างถาวร ในอีกด้านหนึ่งนักวิเคราะห์ยังมองว่าการเปิดตัวเทคโนโลยีทางทหารลับครั้งนี้อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ทางการเมือง เพื่อแสดงศักยภาพต่อประชาคมโลกและสร้างอำนาจต่อรองกับประเทศมหาอำนาจ ลาวในอดีตมักถูกมองว่าอยู่ในเงาของประเทศใหญ่ แต่การก้าวขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีทางทหารในครั้งนี้อาจทำให้ภาพลักษณ์ดังกล่าวเปลี่ยนไป การเป็นเจ้าของเทคโนโลยีขั้นสูงยังอาจเปิดโอกาสให้ลาวสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการทหารกับประเทศอื่นๆได้มากขึ้น สิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปคือท่าทีของประเทศอาเซียนที่มีพรมแดนติดกับลาว เช่นไทยเวียดนามและกัมพูชาว่าจะตอบสนองต่อการพัฒนาเทคโนโลยีนี้อย่างไร เพราะแต่ละประเทศต่างมีผลประโยชน์และมุมมองที่แตกต่างกัน ขณะที่บางประเทศอาจมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง แต่บางประเทศอาจมองว่าเป็นโอกาสในการร่วมมือทางเทคโนโลยีและการป้องกัน ท้ายที่สุดการเผยโฉมสุดยอดเทคโนโลยีทหารลับจากลาวในปี 2025 ไม่เพียงเป็นข่าวใหญ่ที่เขย่าทั้งอาเซียน แต่ยังเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่ทำให้ลาวกลายเป็นประเทศที่ทั่วโลกต้องหันมามองอย่างจริงจัง การก้าวกระโดดในครั้งนี้ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่ได้พิสูจน์แล้วว่าลาวไม่ใช่ประเทศเล็กที่ไร้ศักยภาพ หากแต่เป็นผู้เล่นที่พร้อมสร้างแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาคได้ทุกเมื่อ